สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรากลับมาสู่อาณาจักรของเรืองแสงเคหกิจครับ กับบ่อใหม่ โอ้ ย้ายบ่อกันเกือบทุกวันครับช่วงนี้ เราก็อยู่กับหัวหน้าโจยครับเอาแคท 320D GC ออกอาละวาดโอ้ยใช่ออกงาน เทเลอร์ก็ขับโดยหัวหน้าโจยครับ วันนี้หัวหน้าโจยเขา โอ้ รู้อยู่ว่ามันลั่น เอาลงมา เขาใส่มาใหม่ครับ เขาต่อใหม่นะที่ใส่รางนะครับ เอาลงมา เอาหกล้อทำไมมีสองคันเนี่ย ไปไหนหมด <laughs> โอ้โห จุดเทอร์โบครับ เช้าครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าอุ้ยไม่ใช่สวัสดีตอนเช้า
ไม่ถ่ายไปแล้วไม่มีอะไรมาหรอก
นี่ครับหัวหน้าโจ้ย ช่างเขียวก็ไม่ร้อนแล้วครับ ไม่บ่นแล้วครับ เดินแบบสง่าผ่าเผย <laughs> อ่ะ ลงเลย
เป็นคนจนต้องดิ้นรนกันต่อไป
<laughs>
กล้าไม่รับอารมณ์เนี่ยไม่โค้งเกินมาใจมีบริษัท
ไม่คูมยังไม่ทันออกจากบริษัทหกล้อออกก่อน <laughs> ไม่แน่นอนครับเปลี่ยนทุกสถานการณ์
เปลี่ยน
แมคโครคันนี้ เพราะว่ากลับบริษัททุกวันครับไม่รู้ว่าจะ วางแผนกันยังไงตอนเช้าก็ต้องวางแผนกัน
แล้วแต่คำสั่ง
แล้วแต่คำสั่งเฒ่าแก่ให้ลงตรงไหนครับ เรียบร้อย
จะให้ถ้าแกคน โอเคใครที่ลิง ถ้าแก กลัวไม่ได้
ไอ้เมื่อวานที่เราไปลอกของเฒ่าแก่นี้จะเอาไปเทแล้วจะไปดำ
เราจะไปรีบกับคนถ่ายยูทูบ
<laughs> เดี๋ยวรถเข้ามาแล้ว คนไหนช่วยเห็นสาวๆไม่ได้นะ <laughs>
ครับ ไปมาอยู่ ห้าเซน อารถลิก อารถลิกนู่น ห้าเซนหนู ตอนหลังนี้เยอะประมาณหมื่นเลยวะ พี่หมื่นเยียงเลย
นี่เขาน่าช่วย ไม่มีเอ็มร้อยมาฝากเลย นะ ลงเลย เราไม่รอช้าครับ เดี๋ยวฝนก็จะมาแล้วครับฝนจะตก
ตรงនោះទៅណាយកចុះចតក្នុងក្រោមនោះតែទុំបាទជឿបាក់ไปก่อน
หัวหน้าจรยลงเลยครับ แป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานครับว่าเพราะว่า หางเราได้มาตรฐานแล้วเพราะว่าอย่างนั้น <laughs> ถ้าลงในที่แข็งๆนะถ้าลงในที่แบบ ตามทุ่งนาเงี้ย มันจะยาก มันจะ ตีนมันจะจมอันนี้ไม่มีปัญหาครับลง สะดวกมาก เอาเรียบร้อยครับ แล้วเราก็อาสาเอาหางขึ้นเหมือนเดิมครับ โอ้ยจอยอย่าดื้อ ไว้ใจไม่ได้หรอก <laughs> 320D คันนี้ แฮ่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 ต้นไม้เขา ดู <laughs> ขึ้นมาทำไมอ่ะ โอ้ แต่ละคน เฮ้ย โอ้ ช่างเขียวเจ้านี่ มีโซ่ล็อกไว้อีกครับ โอ้ เธอเอาลงอ่ะ เดี๋ยวบันไดขึ้นแล้วได้นี่ เร็ว
หน้าโซ่กี่บาท
ไปแล้วครับ รีบเอาลงเลยอย่า เอาลงแล้วครับอันนี้มอเตอร์ไซค์ก็ย้ายได้นะ ดูเขาทำครับ ช่างเขียวเจ้านี่ เดี๋ยวขึ้นแล้ว โอ้ เดี๋ยวบันไดขึ้นกัน เดี๋ยวหางขึ้นกัน เรียบร้อยแล้วครับ จัดเก็บเลย เกาะ เอาเราก็ถึงสถานที่แล้วครับ หัวหน้าโจ้ยมาถึงปุ๊บก็จะหาปลาไหลเลย เราจะหาปลาไหลกันครับ <laughs> มีไหม เจอน้ำไม่ได้ครับคันนี้ ต้องสะกิดสะเกา อันนี้ก็ไม่มีครับ ตามไปครับ อยู่ตรงไหน ทำอะไรครับ ต้อง ไกลๆแล้วล่ะ เนี่ย เฮ้ยนายจอย โอ้ <laughs> เป็นอะไรที่แบบ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา อะไรที่ขวางทางครับจะเอาออกให้หมด ดูท่าเดิน ตรงนี้กระจายแน่นอนครับ ถ้าเจอเจ้าแคทมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เจ้าดิ ทำทางครับ เราก็จะมาขุดตรงนี้แหละลอกคลอง เช่นเคยครับ บรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ครับ เหมือนจะมีฝน นี่ครับมาถึงสถานที่แล้ว เดี๋ยวมาดูหัวหน้าโจ้ยลอกคลอง ต่อจากช่างเขียวนะ ไม่เหลือแน่ ราบเป็นหน้ากลอง ตรงนี้แหละช่างเขียวให้ถอยขึ้นอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมาดูหัวหน้าจร๊ย เขาจะถอยขึ้นไหม ให้ถอยขึ้นไหมอู้น้ำ เต็มไปหมดเลยครับ มาก็ไม่ต้องทำทางอะไรมากมายครับ จ้วงเลยขุดเลย เอาถอยมา สามคันครับสามคันก็ตัก ไรสังกัดก่อนเลยครับ อู้ดินทรายสวยมาก เดี๋ยวมาดูหัวหน้าจร๊ยใส่นะ ถ้าเป็นดินทรายแบบนี้สวยๆแบบนี้ มาแล้วครับ ไร้สังกัด ก่อนเลย วันนี้วิ่งไปกลับ10 กิโลครับ3 คัน กับแคท 320D ปกติมี5 คันครับไม่รู้ว่า อยู่ไหนยังไม่มา <laughs> เฮ้ยพอแล้ว นายจร๊ยจัดหนักจัดเต็มครับ ดูเขาตักแต่ละ ปุงกีครับ ไม่มีคำว่าครึ่งปุงกีนะหรือว่าครึ่งตัก จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ เดี๋ยวจะอาสาไปขับร็อกคงคุยมาก่อน เราจะเอาร็อกคงคุยมาใส่ดินนะ ให้หัวหน้าจร๊ยตักใส่เยอะๆเลยครับ ส่วน6 ล้อดั้ม Green มีคนขับแล้วแซมวิ่ง โอ้ หัวหน้าจร๊ย โอ้ย โอ้ เดี๋ยว ยังไม่ขับดีกว่าดูความโหดก่อน ถ้าตีป่านี่ยกให้เขาเลยครับ ดินน่วมเลยครับบัวบาบบัวบาบเลยใส่เยอะ มาแล้วครับร็อกคงคุย โอ้ลั่นเลยครับฝั่งโน้น หัวหน้าจร๊ยใส่เยอะครับวันนี้ เมื่อวานไม่เท่าไหร่ วันนี้ <laughs> เหมือนงานเหมาเลยครับ แต่งานเที่ยวเหมือนงานเหมา เราเอาใจลูกค้า เดี๋ยวเขาจะใส่ให้ร็อกคงคุยเยอะไหม ส่วนมากหัวหน้าจร๊ยจะไม่เอาเปรียบใครนะ ถ้าได้ใส่แล้ว เหมือนกันครับใส่เท่าๆกัน วันนี้ช่างเขียวไม่ร้อนแล้วครับ ไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาแล้ว บรรยากาศก็เต็มใจครับวันนี้ ไม่ร้อนเหมือน ที่ผ่านมา อ่ะ ไป เฮ้ยออก โอ้ เจอไม้ไม่ได้ เรียบร้อย หรือเขาเก็บไว้ก่อน แป๊บเดียวครับเรียบเป็นหน้ากลอง โอ้โห หัวหน้าจร๊ย <laughs> นี่แหละสไตล์ของหัวหน้าจร๊ย ว้าว ทำไมมันแรงเลย <laughs> โอ้รถบริษัทมีแต่คันแรงๆ ตรงนี้อีกไม่นานครับ ราบเป็นหน้ากลอง เดี๋ยวดึง เดี๋ยวจะดูเป็น ชุดๆ <laughs> ดูเป็น เขาเรียกอะไรนะ ดูไปเรื่อยๆ ดูแต่ละคลิป ในการตีป่าของ หัวหน้าจร๊ยครับ หกล้อดั้ม Green เป็นคันสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดครับ3 คัน โชคลำไพยังไม่มาครับ หรือว่าหลงทางก็ไม่รู้ว่าเขาย้ายบ่อใหม่ <laughs> แล้วแต่เถ้าแก่เขาจะให้ไปครับ อยู่ๆก็ย้ายบ่อ อยู่ๆก็เปลี่ยนบ่อ อยู่ๆก็เปลี่ยนที่วิ่ง <laughs> หกล้อบางครั้งบางคันก็ไม่รู้ครับ อยู่กับรถใหญ่ๆ ไม่ผิดหวังครับ เรื่องเที่ยว แล้วก็ไม่ผิดหวังเรื่องการใส่เยอะๆ ช่วงล่างต้องเป๊ะครับ เหมือนงานเหมาเลย โอ้ พอละมั้ง หัวหน้าจร๊ยยังไม่พออีกนะ เอาอีกเติมอีก ครึ่งตักครับ อู้ดินทรายสวยมาก อ่ะ ใส่เยอะครับ เอาใจลูกค้าเอามารีบขึ้น เขาใส่อีกแล้วนะเห็นไหม น่ะอีกแล้ว หัวหน้าจร๊ยเจ้านี่โอ้ ติดใส่อีกแล้ว เร็วๆ ทันไหมโอ้ทันครับ <laughs> มีการใส่โอ้ยหัวหน้าจร๊ยเจ้านี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้ย ใส่เยอะ